สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆนี้นะครับ 6:30 นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวนะครับ นักเตะที่เซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับ รวมถึงเรื่องราวนะครับ เบื้องหลังการย้ายทีมนะครับ เรื่องบางเรื่องนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยกลับไปดูนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ผมนะครับเปิดเพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook ที่ชื่อว่าJ1 Football News นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยติดตามหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปเพิ่งลงไปแค่ประมาณ 4-5 คลิปนะครับ J1 Football News เนี่ยเป็นเพจที่ผมเคยทำมานานแล้วเหมือนกันเนาะทีนี้เนี่ยไม่ได้อัปเดตเลยครับ รูปภาพตามนี้นะครับ J1 Football News นะครับ ก็จะเป็นข่าวฟุตบอลของผมนี่แหละนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามทาง Facebook หน่อยนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ เข้ามากดติดตามพูดคุยกันใน Facebook ได้เลยนะครับ ก็จะพูดคุยทางช่องทางนี้แหละนะครับ แล้วก็บางครั้งเองเนี่ยถ้ามีดีลไหนอัปเดตนะครับ ผมก็จะแปะในช่องของ Facebook ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราจะได้รู้ข่าวสารได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็กลับมาต่อที่เรื่องราวของข่าวการย้ายทีมบ้างนะครับ หลายๆท่านเนาะเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์อะไรต่อนะครับ ผมยังยืนยันนะว่าเรื่องราวของการย้ายทีมเนี่ยมันมีข่าวเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพอล พ็อกบานะ ผมก็เพิ่งรู้จากโรมาโน่ว่า แท้จริงแล้วนะครับในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี้ย ยูเวนตุสเนี่ยเตรียมที่จะทุ่มเงินก้อนใหญ่นะครับ เพื่อเซ็นสัญญากับพอล พ็อกบา แต่ปรากฏว่า ทำไม่ได้เพราะไวรัสโคโรนาครับ นี่มีรายละเอียดของข่าวเหมือนกันนะครับ เข้าประเด็นเลยดีกว่าเนาะ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลนะครับของเกมทีมชาตินะครับออสเตรียนะครับก็เปิดบ้านชนะกรีซ2-1นะครับ เดนมาร์กชนะหมู่เกาะฟาโรนะครับ 4-0 ฝรั่งเศสชนะยูเครน 7-1 นะครับ เยอรมนีนะครับเสมอกับตุรกี 3-3 นะครับ อิตาลีชนะมอลโดวา 6-0 นะครับ ฮอลแลนด์นะครับแพ้เม็กซิโกนะครับ 0-1 นะครับ โปแลนด์ชนะฟินแลนด์ 5-1 โปรตุเกสเสมอกับสเปน 0-0 นะครับ และสวิตเซอร์แลนด์แพ้โครเอเชีย 2-1 นะครับ ก็นี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลเกมอุ่นเครื่องนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยกลับมาสู่เรื่องราวของข่าวการย้ายทีมเลยนะครับ เรื่องราวที่1นะครับเป็นเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ก็ยืนยันตามข่าวจากเดอะมิเรอร์นะครับว่า สโมสรปอร์โต้นะครับกำลังยื่นข้อเสนอในการยืมตัวเจสซี่ลินการ์ดไปร่วมทีมนะครับ ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าแมนยูจะปล่อยตัวเจสซี่ลินการ์ดจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ข่าวมันออกมาหลายรอบแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออสมานเดเมเล่กันนะครับเมื่อคืนนี้ผมทำสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยากให้ทุกท่านไปติดตามนะเพราะว่าเรื่องราวของออสมานเดเมเล่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยเมสซี่นี่โมโหมากนะครับเพราะเขาไม่ค่อยชอบเดเมเล่เท่าไหร่นะครับ ตามรายงานนะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยโมโหมากนะครับกับเดเมเล่ ในกรณีที่เขาอะ ต้องไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มาเปลี่ยนใจในภายหลังนะครับมันทำให้ดีลของเมมฟิสเดปายเนี่ยไม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรวิกตอเรียกิเมเลสนะครับล่าสุดนะครับก็เซ็นสัญญากับมิเกล ลุยส์นะครับจากสโมสรสปอร์ติ้ง CP นะครับไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับอันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสร RKC YY นะครับสโมสร RKC YY ก็ประกาศเซ็นสัญญากับโอลาจอนส์นะครับจากสโมสรวิกตอเรียกิเมเนสนะครับไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับเราจะสังเกตได้ว่าพวกเป็น free agent กับไม่เปิดเผยค่าตัวอย่างเงี้ยก็คือสามารถเซ็นสัญญากันได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ official อย่างเป็นทางการนะครับสโมสรบอกโดก็ประกาศเซ็นสัญญากับ ฮาเต็มเบนอักฟานะครับอดีตนักเตะของนิวคาสเซิลนะครับแบบฟรีๆก็ตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเจเนซันโชนะครับก็จริงตามข่าวนั่นแหละนะครับ The Independent รายงานนะครับว่า ในช่วงตลาดเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะเป็นสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกับลิเวอร์พูลเนี่ย ยื่นข้อเสนอของเจดันซันโชได้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรไมนซ์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเควินสโตเกอร์นะครับ เซ็นสัญญา2ปีนะครับก็ย้ายจากสโมสรฟอร์จูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสร FC Basel นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับทีมโครสนะครับเป็นการยืมตัวจากสโมสรนอริชซิตี้จนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับอาโตนิสสเตอร์กิคิสนะครับจากสโมสรสลาเวียโซเฟียนะครับก็ไม่เปิดเผยค่าตัวเซ็นสัญญา3ปีนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเอซัตอักมานะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับก็คือบูโน่มาตินนะครับยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้จากสโมสรสโต๊กซิตี้เรียบร้อยนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของตลาดนักเตะที่แบบ official นะดีลที่ official เนี่ยจะเป็นดีลที่เป็น free agent นะครับมันเซ็นสัญญากันได้อยู่ทีนี้เนี่ยผมจะพามาเจาะข่าวรายสโมสรแล้วนะครับ ข่าวรายสโมสรนะครับยังคงมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับแฟนเรอัลมาดริด ก็จะมีอยู่ข่าวเดียวนะครับ ลูก้าโมดริชนะครับก็อยากจะอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดต่อไปนะครับตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์นะครับ ของ ตัวของ ลูก้าโมริชเนี่ยตอนนี้นะครับการที่เขาจะอยู่ต่อเนี่ยเขาต้องทำอย่างเดียวครับคือลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับตามรายงานนะครับว่า แม้กระทั่งเซอร์จิโอ รามอสนะครับแล้วก็ลูคัส วาสเกสเนี่ยที่จะหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้าเนี่ยสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยยังไม่ได้เจรจาต่อสัญญาเลยครับในกรณีของลูก้าโมริชก็เช่นกันถ้าจะอยู่กับมาดริดต่อไปนะครับเขาต้องลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับสโมสรลงไปนะครับโมริชวัยตอนนี้35 ปีแล้วนะครับน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วล่ะแล้วเชื่อว่ามาดริดจะไม่ต่อสัญญานะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมมฟิสเดปายกันบ้างนะครับเป็นประเด็นเมื่อวานนี้แล้วก็เป็นข่าวในช่วงอย่างนี้จริงๆนะครับ คือมันมีอย่างนี้ครับบทสรุปของเมมฟิสเดปายเนี่ยในการยื่นข้อเสนอนะครับ ค่าตัวของเดปายเนี่ย25 ล้านยูโรกับอีกโบนัส5ล้านยูโรนี่คือราคาเต็ม พอเจรจากันจริงๆเนี่ยบาร์เซโลนาขอลดลงเหลือ20ล้านยูโรนะครับ แล้วก็มีโบนัส5ล้านยูโรเหมือนเดิม เขาลดราคาให้แล้วครับแต่ปรากฏว่าการย้ายทีมของออสมานเดเมเล่นะครับไม่เกิดขึ้น ทำให้สโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับ ทำให้เป็นที่มาที่ไปของการไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมมฟิสเดปายได้นะครับส่วนหนึ่งนี่ขอลดเขาแล้วนะเขาก็ให้ลดราคานะ แต่ปรากฏว่าดีลของเดเมเล่เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับก็ตามนี้นะครับเอาไว้ลุ้นกันตลาดเดือนมกราคมดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกกาเซียกันนะครับกาเซียตอนนี้เองเนี่ย คือพลาดการย้ายทีมด้วยเงิน2ล้านยูโรผมเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับเช้าวันนี้นะครับเอริกกาเซียนะครับเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีการตัดสินใจความเคลื่อนไหวอีกรอบก็คือ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะถูกเหมือนกับว่าไง อาจเดือนมกราคมนะครับอาจจะตัดเงินขายกาเซียแบบถูกๆไปเลยนะครับคือราคาเต็มที่แมนซิตี้ต้องการคือ20ล้านยูโรนะครับ สโมสรบาร์เซโลนายื่นมาแค่18ล้านยูโรครับ ไม่ครบอีก2ล้านยูโรดีลนี้เลยล่มไป ทีนี้เนี่ยเอริกกาเซียนะครับได้แจ้งให้กับสโมสรทราบไปแล้วนะครับว่าเขามีความประสงค์ที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ นั่นก็หมายความว่า เขาเองเนี่ยไม่ยอมรับในเรื่องของการเป็นตัวสำรองให้กับรูเบน ดิอาสและเอเมริก ลาปอตนั่นเองนะครับเขาจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะได้ค่าชดเชยในการเซ็นสัญญาล่วงหน้าของเอริกกาเซียแค่ไม่เยอะมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของออสมานเดเมเล่กันนะครับเป็นประเด็นนะครับแต่วันนี้นะครับประเด็นของออสมานเดเมเล่เนี่ยกลายเป็นเรื่องของการเจรจากับสโมสรยูเวนตุสนะครับ ออสมานเดเมเล่นะครับดาวลุกของบาร์เซโลนานี่ก็ ได้เจรจากับสโมสรยูเวนตุสล่วงหน้านะครับ ในความเคลื่อนไหวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจบไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยปฏิเสธที่จะไม่เล่นให้กับแมนยูนะครับ ตามรายงานจากคาตาลัญญาเรดิโอนะครับว่าเดมเบเล่เนี่ย ไม่สนใจที่จะไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเขากำลังเจรจากับยูเวนตุสนะครับเพื่อไปเล่นในถิ่นในตูรินในซัมเมอร์หน้าไปซัมเมอร์หน้านะ แล้วก็ข้อตกลงเนี่ย สัญญากับบาร์เซโลนามีถึงปี 2022 นะครับแล้วก็สถานะของตอนนี้เองเนี่ย เขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนานั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์หลายๆอย่างกับบาร์เซโลนาเนี่ยมันพังไปนานแล้วนะครับ เชื่อกันว่านะครับสโมสรลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ต้องการออสมานเดมเบเล่แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเลือก ยูเวนตุสนะครับก็ตามนี้นะครับเอามาแค่อัปเดตนะเดี๋ยวรอการเจรจาเดือนมกราคมนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของออสมานเดมเบเล่กันต่อนะครับเมื่อกี้ผมพูดประโยคสั้นๆนะครับว่าเขาปฏิเสธสัญญาใหม่กับบาร์เซโลนานะครับ ตามรายงานนะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ย ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของออสมานเดมเบเล่เซ็นนะครับแต่ปรากฏว่านะครับเดลิเมลนะครับได้แจ้งได้รายงานข่าวมาว่าบาร์ซ่าต้องผิดหวังนะครับเพราะอะไรเพราะเจ้าตัวไม่ยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ครับ โรนัลด์คูมันนะครับต้องการขยายสัญญาของเดมเบเล่ไปถึงปี 2023 เดิมทีไปถึงปี 2022 นะครับเพื่อนั้นจะมีระยะเวลาในการที่จะขายเขาออกไปได้ไงทีนี้เนี่ยเขาเดมเบเล่ก็รู้นะว่าขยายสัญญาเนี่ยเพื่อให้ขายเขาได้ราคาสูงขึ้นเขาก็เลยไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ครับเรื่องราวที่มาที่ไปก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาติโรมาร์ติเนสกันนะครับสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้เนี่ย หลังจากที่บาร์ซ่านี่สนใจลาติโลมากๆนะครับตอนนี้เขากำลังที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับลาติโรมาร์ติเนสครับก็มาร์ติเนสมูลค่าเกือบ90ล้านปอนด์ในยุคของโควิดเนี่ยถือว่าเยอะนะครับก็สัญญาถึงปี 2023 นะครับแล้วตามรายงานจากกาโชเมคาโต้เนี่ยการเจรจาจะเพิ่มเงินให้เพิ่มรายละเอียดของสัญญาออกไปอีกนะครับก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งสัญญาก็ happy นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเรื่องราวของแมนยูในเช้าวันนี้เนี่ยมีข่าวเยอะเหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและลิเวอร์พูลนะครับสนใจที่เซ็นสัญญากับไดโยอูปาเมกาโน่นะครับในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับตามรายงานจากบิลนะครับว่าค่าปล่อยตัวนะครับ38ล้านปอนด์เนี่ยมีอยู่ในสัญญานะครับในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ดูเหมือนว่านะครับแมนยูและลิเวอร์พูลนะครับอาจจะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับเขานะครับในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับทีนี้ไดโยเองเนี่ยแน่นอนครับเขาจะอยู่ในสายเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เห็นฝีเท้าของไดโยแล้วนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ตามนี้นะครับถ้ามันเกิดการยื่นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ทราบข่าวกันเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ที่แน่เนี่ยสัญญาฉีก38ล้านปอนด์เนี่ยอยู่ในซัมเมอร์หน้านะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซลคิโอ โรเมโรกันนะครับ โรเมโรนะครับตอนนี้นะครับเรื่องราวของการย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าเนี่ยไม่เกิดขึ้นเพราะว่าแมนยูไม่ปล่อยตัวนะครับคราวนี้นะครับโรเมโรเองเนี่ยต้องหาทางครับในการย้ายทีมครั้งนี้นะครับเขามีแผนว่าจะไปเล่นให้กับสโมสรเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นั่นเองนะครับอยู่ในช่วงของ เพราะว่าในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยในสื่อบอกไว้ว่า ตลาดนักเตะเนี่ยการย้ายทีมสามารถย้ายได้ถึงวันที่ 29 ตุลาคมนะครับเฮ้ย ยังไม่ปิดเหรอเอาเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ไม่ได้อยู่ในคุณสมบัติของยุโรปนี่ถูกไหมครับและทีนี้เนี่ย สโมสรเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่จะปล่อยตัวให้เขาเนี่ย ย้ายทีมได้นะครับก็รอดูกันนะว่าทางเลือกของเซลคิโอโรเมโรเนี่ยไปเล่นให้กับในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยน่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิสมาลาซากันนะครับไปมีเรื่องราวของแมนยูเนี่ยสนใจอิสมาลาซานะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญในตลาดนักเตะที่ปิดไปนะครับคือแมนยูไม่สามารถที่จะปิดดีลของซาได้นะครับทีนี้เนี่ยเป้าหมายสำคัญก็คืออิสมาลาซาเนี่ย คือมันจะต้องมีการยืมตัวนะครับและแมนยูก็ยื่นข้อเสนอให้ในช่วงตลาดนักเตะปิดนะครับทีนี้เนี่ย มันการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นซาเนี่ยก็ไม่ถูกส่งใส่ชื่อใน ตัวของการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับฉะนั้นเอาตรงๆนะครับในดีลของซาเองเนี่ย ไม่มีความคืบหน้าในการที่จะมีโอกาสเซ็นได้แต่ถ้าเป็นตลาดเดือนมกราคมไม่แน่นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิริสกันนะครับคือผมจะบอกก่อนเลยนะว่าดีลของแจ็คกิริสเนี่ยเป็นดีลความต้องการของโอเลกุนาโซชานะครับ เราเห็นฝีมือของแจ็คกิริสแล้วนะครับในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้นะครับแจ็คกิริสนะครับได้รับความสนใจจากโอเลกุนาโซชานะครับและเชื่อกันว่านะครับตลาดในเดือนมกราคมนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเข้าสู่การเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้อีกครั้งนะครับ กิริสเองมีบทบาทสำคัญนะกับแอสตันวิลล่ามากๆเลยนะครับยิงไปแล้ว4ประตูนะครับแล้วก็ทำไปอีก3แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะ key man คนสำคัญของแอสตันวิลล่าคนหนึ่งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกันบ้างนะครับมีในประเด็นของข่าวนิดเดียวนะครับแฟนแฟนอย่าเพิ่งเบื่อนะ เรื่องราวของซันโชในวันนี้เนี่ยเรื่องราวของความสนใจซันโชในเดือนมกราคมนะครับตามรายงานจากสื่อก็ตรงกับที่ผมบอกกันจริงแหละนะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยเฉพาะ Standard Evening นะครับได้พูดถึงว่า สโมสรแมนยูนะครับจะกลับมาเข้าสู่ตลาดนักเตะในการดึงซานโชอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้นะครับและที่สำคัญก็คือในช่วงของเดือนมกราคมนะ อาจจะมีสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยยื่นข้อเสนอของซานโชด้วยก็เป็นได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับรอให้ถึงเวลาก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวของ ใครอีกเนี่ย อ๋ออีเมอร์สันพาราเมลี่นะครับในช่วงของ ผมเล่าแบบสรุปสั้นๆเนาะว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เบนเป้าหมายสำคัญไปที่อีเมอร์สันพาราเมลี่นะครับในช่วงก่อนตลาดนักเตะปิดในกรณีที่ดีลของอเล็กเทเลสเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นักข่าวชาวอิตาลีอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า โอเลกุนนาร์โซชานะครับได้เตรียมแผน2นะครับหลังถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่พลาดดีลของอเล็กเทเลสเนี่ยแมนยูก็จะเซ็นสัญญากับอีเมอร์สันพาราเมลี่นะครับปรากฏว่าดีลของเทเลสเซ็นได้จบจริงฉะนั้นดีลของอีเมอร์สันพาราเมลี่กับแมนยูจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลยังหวังว่าจะขายเมซุตโอซิลให้ได้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับตามรายงานจากทอล์กสปอร์ตนะครับว่าโอซิลเองเนี่ย เขาไม่ต้องการย้ายทีมเขาต้องการอยู่ให้หมดสัญญานะครับซึ่งเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ในปี 2018 ไปนั่นแหละนะครับรับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ได้ลงสนามเลยนะครับโอซิลยิงไปทั้งหมด 44 ประตูนะครับ ทำไปอีก 77 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม 254 นัดให้กับอาร์เซนอลนะครับก็ตามนี้นะครับปัญหามันคาราคาซังนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโยคิมเลิฟกันนะครับผู้จัดการทีมของทีมชาติเยอรมันนะครับ เขาได้พูดถึงเรื่องราวของลูดิเกอร์นะ ว่า ลูดิเกอร์เนี่ย เซนเตอร์แบ็กวัย 27 ปีนะครับทีมชาติเยอรมันเนี่ย เขากำลังหาทางย้ายออกจากสโมสรเชลซีแทบทุกทางโดยเฉพาะทางที่เขาเลือกที่ทุกทางเนี่ยมันมีเหตุผลเหมือนกันนะเขาไม่มาเล่นให้กับเชลซีไม่มาเล่นให้กับสเปอร์เพราะรักษาความสัมพันธ์ของแฟนบอลนี่คือเรื่องที่ดีนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับโยคิมเลิฟนะครับได้ให้ข้อคิดกับลูดิเกอร์ไว้นะครับว่า เขาจับตาสถานการณ์การย้ายทีมของทุกตำแหน่งและทุกคนในทีมของเขา โยคิมเลิฟได้บอกกับสถานการณ์ของลูดิเกอร์นะครับว่า มีผู้เล่นจำนวนมากนะครับที่ต้องการเวลาในการลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงทุกคนไม่สามารถเป็นตัวจริงได้ตลอดทุกนัด แต่ผมคิดว่านะลูดิเกอร์มีเวลาที่จะหาทางในการย้ายทีม และควรจะเกิดขึ้นกับเขาในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า ลูดิเกอร์นะครับต้องมีการลงสนามที่สม่ำเสมอจึงจะมีโอกาสในเรื่องราวของเกมทีมชาติเกมระดับสูงสุดนะครับก็ประมาณนี้นะโยคิมเลิฟก็พูดข้อคิดดีนะว่า นักเตะทีมชาติต้องลงสนามนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับ เรื่องราวของเชลซีในวันนี้เนี่ยเรื่องราวของโอดอย แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยประสบความสำเร็จในการที่จะรักษาโอดอยไว้นะครับแต่ตลาดเดือนมกราคมนะครับบาเยิร์นมิวนิกอาจจะกลับมายื่นข้อเสนอที่มากกว่า70 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับคอลลาฮับซัมโอดอยดีลที่เขาต้องการไว้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดนิโรสกันนะครับเรื่องราวของเดนิโรสเนี่ย ไม่มีชื่อใน 25 ขุนพลของสเปอร์นะครับ ข่าวร้ายของเดนิโรสก็คือ โชเซ่ มูรินโญ่นะครับไม่ใส่ชื่อของเดนิโรสอยู่ใน 25 ผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมลีกหรือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมยุโรปขออภัยนะครับก็แน่นอนครับตามรายงานจากเดลิเมลเนี่ย แสดงให้ถึงว่า โรสต้องย้ายทีมแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของทีมโครสนะครับก็ย้ายจากนอริชซิตี้ไปร่วมทีมบาเซิลแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับเขาเล่นให้กับนอริชซิตี้ไปทั้งหมด128นัดยิงไป10ประตูนะครับและฤดูกาลนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามช่อง J1 Football News ให้ผมด้วยนะ <laughs> ย้ำอีกครั้งนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือเรื่องราวของการซื้อขายนักเตะนะครับมันไม่ได้จบแค่เพียงแค่วันที่ตลาดปิดแต่มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงตลาดเดือนมกราแล้วนะครับ หลายๆทีมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะว่า ดีลของซานโชมกราคมนี้เนี่ยแมนยูจะยื่นอีกครั้งนะครับแล้วก็ดีลของออสมานเดมเบเล่กับยูเวนตุสก็อาจจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้อีกครั้งเพราะเขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเรื่องราวของการย้ายทีมกับนักเตะหลายๆคนที่ไม่ได้ลงสนามอย่างรูดิเกอร์ก็จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเหมือนกันนะครับก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ